เดี๋ยวมาดูพวกตลกเตะบอลนะ เห็นปะ เขาเห็นกล้องไม่ได้คนนี้เขาจะยกมือไหว้ตลอดอะ
บวชมอส บวชมอสเบิ้ลขึ้นมา
ติดมาคาราเต้ เพิ่งมาเพิ่งมา
ให้กับบวชมอสบวชมอสซัดลูกนี้โอ้โหเยอะชนเสา
ฝอยทอง นี่พี่สังดอกสะเดานี่พี่มาดิ พี่สังดอกสะเดา
สวัสดีค่ะ
ของแท้นะนี่
สวัสดีนะจ๊ะไหน
ของแท้ใช่ไหม
ของแท้
มาให้กับหลุยชวนชื่นโอ้โหออกหรือยังไง
นี่ถ้าไม่ได้เงินไม่ทำมะเนี่ย
โอ้ยลูกนี้
ถ้าไม่ได้เงินไม่ทำ
ใครจะเปลี่ยนออกก็เล่นขนาดนี้ เล่นขนาด
<laughs> ไอ้ตาบ้า
กูก็ไม่กล้าเปลี่ยนออกแล้ว
พี่สังดอกสะเดานะแหมวันนี้
โอ้โหจะยกลูกนี้ไม่ผ่าน
จัดเต็มเลยนะวันนี้มาดูบอลตลกเตะบอล
โอ้โห
ใช่
ไม่ฟาวครับลูกนี้ไม่ฟาวครับเล่นบอล
วันนี้มาเป็นกองเชียร์
ไปบอกเขาเงียบก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราคุยกัน
ไปบอกเขาเลยไป
เดี๋ยวเรามาถ่ายบรรยากาศเจ๊สวัสดี เจ๊กาลเกตนะ
อ่าเปลี่ยนแช็คออกครับแจ็คลิเวอร์ดาวแจ็คลิเวอร์ดาวออก ใครลง เอาใครเข้าฮะ
ตลกเตะบอล
อ่านายกเข้า
ฝอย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 ทองฝอยทองฝอยทองฝอยฝอย
ลงเลยลงเลยตัวเล็ก ถอยถอยเปลี่ยนใคร ถอยเปลี่ยนพี่โอ๊ต
เม้งไอ้เม้ง มีพี่ๆน้องๆตลกพี่หยองว่าดีพี่พี่หยองว่าดีพี่ พี่หยองเตะบอลด้วยเนาะออกกำลังกาย ร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วไม่ธรรมดา พี่เก๊สวัสดีสวัสดีครับ พี่ศักดิ์สวัสดี
ยังไม่ออกบอลไหนโกเต
มีพี่ต๋อง แล้วก็พี่กระลอก
เอาบอล
เปลี่ยนไอ้กิฟก็ได้เปลี่ยนไอ้กิฟก็ได้
อันนี้ผู้จัดการพี่หม่ำนะเตะลงลงยังพี่เตะแล้วใช่ไหม
เตะแล้วครับ
โอ้แข็งแรงอะเนี่ย
แพ้ไปแล้ว
เห็นอย่างนี้ไม่ธรรมดา แข็งแต่ไม่แรงใช่ไหม <laughs> อันนี้เราหมู่มวลสมาชิกตลกของพวกเราเนาะ
ผู้ช่วยติ๊กกิ๊กครับเตะออกข้างไปเลย การเปลี่ยนตัวหรือเปล่าสมาคมตลก
เย็บบอกเย็บบอก
หัวหน้านะสวัสดีครับพี่ หัวหน้าถั่วแระเนาะ เป็นไงพี่ บังบัง บัง ไม่บังบัง
มีอะไรครับ มีอะไร
ไม่ใช่ทำไมพี่ยังพี่ยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหม <laughs> นี่ขนาดสี่สิบเก้าแล้วนะยังโอ้โห
จะบ้าเหรอสี่สิบเก้า
<laughs> บังบังบัง
เจ็ดสิบสองแล้ว
เจ็ดสิบสองแล้วยังวิ่งได้ใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่
สองสิบเจ็ดอะไรอ่ะ
พี่หลุยว่าดีพี่ โอ้มีแต่ตลก แข็งแรงทั้งนั้นเนาะ นี่พี่ พี่ใหญ่นะครับของวงการของพวกเรานี่แหละนะครับอดีตนายกสมาคมตลกพี่ถั่วแระ
ก็ดูดูแลสุขภาพ อะไรที่มัน
ลุกตั้งลุกตั้งไหวไหมไหวไหม
อันตรายก็ห้าสิบห้าสิบอย่าไปปะทะ
ไม่เป็นไรพี่
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนลูกตั้มนะครับ
อ๋อไม่เห็นไม่เห็น
ลูกตั้มไหวไหม
เห็นแต่หน้าพี่
ไหวไหวไหมไหวเปลี่ยนลูกกิ๊บออกมา
ว่า แค่นั้นแหละ
เอ้ยไอเนี่ย
เฮ้ย
กัดอะ ไปแทงไอ้ตั้มหน่อยไอ้กัดอะให้กัดไปแทงไอ้ตั้มหน่อย สวัสดีครับ
ใครน่ะ
พี่หน่อยเชิญยิ้มนะ
ครับผม
พี่ยังเตะบอลโอเคอยู่นะ
ก็โอเคเดี๋ยวก็รอเปลี่ยนตัวเพราะว่าลงไปแล้วครึ่งแรก
สุขภาพนะ ถือว่าได้ออกกำลังกายใช่ไหมพี่
โอ้มัน
สุขภาพนะ
เพื่อสมาคมทำเต็มที่ครับ
เพราะว่า
เขาจะให้มึงลงเนี่ย
เอาเซเซสัตว์
ไอ้กระลอก
นั่งก่อนเป่ายานัดก่อนไอ้เหี้ย
เต็งสองเจอกันอีกแล้ว
เองหนึ่ง ไม่เบื่อแล้วช่องเนี้ยไม่เบื่อ
คนดูเยอะ อาจารย์เปียสวัสดีครับอาจารย์น้องเปียติ๊กสวัสดี สั่งเพชรบุรียังไงเนี่ยลงมายัง
สบายสบาย
บอลตลกนะ
อะไรวะ
ระหว่างเสียงเงียบๆเนี่ย ทำไมไม่เล่นเออ
เออเล่นอะไรอ่ะ
น่ะเขาตีกลองใช่ไหม บอกให้เขาหยุดก่อนได้ไหม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะจ๊ะ
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
อีตาบ้า
ตอนนี้สมาคมตลกนี่ตกรอบไปแล้วนะ
ในจีนะจ๊ะ
อันนี้เป็นกระเทย
แพ้สองแมตช์
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายอะไรมาแต่งตัวแบบนี้
เอาเหรอ
เออเป็นเป็นผู้ชายต้องพูดครับดิ
ยังยังเหลือคนละแมตช์
ค่ะ
ตลกจะเตะไหม
ครับ
ทั้งหมดเตะพบกันหมดสาม
ครับก็ได้จ้ะ
แหม เข้าล็อกซะซะอย่างนั้น
เขาเป็นผู้ชายจริงๆค่ะเขาเป็นผัวหนูค่ะ
แน่ อันนี้ผู้ชายอันนี้ผู้ชายของแท้
เตะครบยังตลกเตะครบยัง
แล้วนี่ล่ะ
ยังครับ
อันนี้ของปลอม
ตลกตลกยังไม่เจอเหลือทีมหนึ่ง
บ้าหรือไงอีตาบ้า
ไม่เป็นไรสลับสลับกันก็ได้
ตลกยังไม่เจอกับวัดลางหมัน
ของเทียมอันนี้ของแท้
ของของอดีตผู้ว่ากทม
อ๋อ
ของใครอ่ะ
เดี๋ยวตลกลงไปแพ้อีกทีนึงนะยังไม่
แน่ฮะ
เทียมมกรา
ครบนะแพ้ยังไม่ครบ
เอาสนึกไม่ออกเลย
เทียมมกรานนท์ไง
เล่นสภาพนี้มึงเอาละครับแล้ว
ยัง
อ๋อ
คู่ต่อไปนะครับ
เทียมมกราคม
เป็นคู่สมาคมศิลปินตลกพบกับศิษย์วัดลางหมันนะ
ครับ
ไปบอกเขาเงียบๆได้ไหมเพราะว่ามันอัดคลิปกันอยู่
ครับแล้วชมรมวี ไอพีหนองปรือจะพบกับมงคล เอฟ ซี อ่าถูกต้องอ่าถูกต้อง อ่า
ตลกพักอยู่นะ
นะฮะ
ตอนนี้ตลกพักพักก่อน
หลัง แล้วคู่ต่อไปนะครับต่ายอินเตอร์พบกับโต๊ะแตก
อันนี้ก็พักเอาไม่ลงสนามมาเขาอ่ะ
ลงมาแล้วนี่ไง
เขาเป็นอะไรกัน
ไม่ใช่
เขาถูกกันครับเขาเขาไม่ถูกกันใช่
ลงไปเตะบอล
ไปเตะทำไมมันไม่ได้เครื่องกับมัน
ไหม
เตะก่อนเดี๋ยวก็เคืองกันที่หลัง
ไม่ได้
ไม่หมายถึงกับผมเดี๋ยวผมเคืองพี่ที่หลัง
เอาละครับ
มึงกับกูเตะกัน
<laughs> พี่สังดอกสะเดาเนาะศิลปินตลกแห่งชาติ
อยู่มงคลเอฟซี
ชาติชาติชาตินี้นะชาติหน้ายังไม่รู้เอาชาตินี้ก่อน
สีฟ้า
นี่นะอาจารย์อาจารย์ท่านสอทอนะครับ สอทอ
อันนี้ก็มงคลนี่มาจาก
อะไรนะ อ่าเจตเจษฎากร
พนมทวนนะห้วยสะพานนะข้อมูล
อัจฉะ
พี่กิ๊ฟออกมา
เป็นเป็นหรือยังครับเป็นแล้วเรียกได้เลย
เอาแล้วครับเป็นทีมของเพื่อนโอบาเหมือนกัน
ยังไม่เป็น ยังเรียกไม่ได้ตอนนี้ว่าที่อยู่
ว่าที่นะ
ครับ
อ่ะวันนี้เราจะไม่คุยเรื่องการเมืองนะเราจะคุยเรื่องตลกก่อน
ครับไม่คุยครับไม่คุย ครับ ว่าไงบอยตรงใช้ฉายาอะไรครับ
มาที่สิทธิ์
อะไรนะ
ลังหมัน
ใช้ฉายาอะไร
สิทธิ์ลังหมัน
บอยซังนั่นแหละ
บอยดัง
เล่นดีครับรอเพื่อนมา
โจ๊ก
เชิญยิ้ม
เติม
เกอร์ยิ้ม
จกก็ยิ้มมา
แม่จะให้หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ
สบายดีนะ
สบายดีพี่อันนี้อันนี้อาจารย์ผมไหมเนี่ยทุกคน
เป็นลูกทุ่มของสิทธิ์ลังหมัน
สอนวิชาอะไร
ลังหมันทุ่มมามา
ฮะ สอนในคณิตศาสตร์
เอาบอลลงมาได้
หนึ่งหมุนหนึ่งได้อะไร
สี่สิบ ออกทางขวาแหมไม่ผ่านนะครับตัดมาได้อ่านเก
<laughs> แล้วเพิ่งมาเหรอ
มา
มดีมงคลมงคล
มาติด
ไม่มาใคร
มงคลแทงมายังเกี่ยวบอลไม่ได้ครับ
มามาคน
ว่างอะดิไม่
คู่นี้ทันกันนะเนี่ยดูแล้วใช่ครับ
ไม่ได้ไปหาไปหาเสียงใช่ไหม
ไม่ได้ไปนี่นะ มาหาไหว้ครูบาอาจารย์
ได้ได้ได้
มาไหว้ครูบาอาจารย์
ยังไงก็ยังเป็นตลกอยู่เนาะแล้วก็ลงสมัครรับเลือกตั้งด้วยนะทุกคน
อาชีพของเราครับอาชีพ อาชีพสุจริตเราครับ
อ่าลงเลือกตั้งสทด้วยนะแต่เราจะไม่บอกว่าอยู่พรรคอะไรเนาะ
เราไม่ลืม ครับครับบอกไม่ได้ครับ
เพราะว่าพรรคไหนมันก็ไม่เกี่ยวกัน
ครับ
อยู่
ก็เราร่วมร่วมสมาคมทุกๆปีอ่ะ
อ่า
ออกมาทางหมายเลขยี่สิบแปดครับมงคลเอฟซี
คือวันนี้ก็รดน้ำดำหัว
ผู้หลักผู้ใหญ่
ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ตลก แล้วก็พ่อแม่พี่น้องแถววัดลังหมันหรือที่มาที่สักการะหลวงปู่แพ้วที่เนี่ยเขาร่วมเขาร่วมมาส่งน้ำพระพุทธรูปแล้วก็พระสงฆ์แล้วก็ศิลปินตลกทุกท่านด้วยแล้วก็เดิน
ได้
อวยพรอวยชัยกัน
โอเคนะ
ประเพ สืบสานประเพณีไทย
ก็ โอ้โหมีเวทีไทยเลยเหรอ
สืบสานประเพณีไทย
อ๋อศึกษาประเพณีไทย
ครับ
อ่ะพี่เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ฟิล์มหมด
ทำไมอ่ะปืน
ฟิล์ม
ทำไมไม่ใช้ถุงพลาสติก
ประชาสัมพันธ์นะครับอาหารและเครื่องดื่ม
ไม่ใช่ ฟิล์มอะฟิล์มในกล้องหมด
นะครับเราจะ
ถุงพลาสติกม้วนๆเลยแล้วปากกาเขียนเอา
ทานพร้อมกันเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ ขอให้รับทราบ
ร้อนร้อนดูแล
ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ก่อนที่จะมืดนะ ก็มีตลกพี่ๆน้องๆนะ
ที่บอกติดเจอไปนวด
มีนันนง กับอาจารย์ศรีแพรคุยกันอยู่
ใช่ใช่เวลาไปนวดเนี่ยมันก็บอกโอ้พังผืดจับก็เนี่ยนวดนวดเนี่ยมันจะพูดอย่างเงี้ย ไม่รู้จริงไม่จริงไม่รู้มันก็พูดบอกเราเนี่ย
นี่เนาะอาคารอะไรของสมาคม ตลกนะที่เขาเปิดใหม่นะ ลองพาดู อาคาร กว้างดีเหมือนกันนะ ประมาณนี้แหละ นี่ก็เตรียมการมาดีเหมือนกันนะเนี่ยคาดว่าน่าจะมีฝนแต่ว่าดูดิ มีหลังคาด้วยเวทีเวทีนะครับ พี่กีขอนแก่น
เฮ้ย
นี่นะพี่กีขอนแก่นนะนี่ตัวจริงเสียงจริงนะเนี่ย
แน่นอนแหละ
นะครับคนนี้แหละที่ว่า
ระดับต้นๆเรียกว่าปูทางให้น้องๆได้ทำมาหากินทุกวันเนี่ย ใกล้ไป ใกล้ไป
ไม่ใกล้ไม่ใกล้
เอาไปไกลออกโทรศัพท์เขาไว้นั่น
เออเขาเรียก มันเป็นอันเนี้ยเลนเซตนะ
นะ
เลนเซต
นั่นสั้นนี่คือ
เลนวาย
สุดยอด
มุกเฮีย สุดยอด เขาบอกสุดยอดแต่ว่าต่อว่ามุกเฮียเลยมานะนี่ก็เป็น
นี่แหละเนี่ยคนนี้แหละเนี่ยคนนี้แหละที่
ศิลปิน คนนี้อีกแล้วนู่นคนนู้นนู่นนู่นคนนู้นนั่น
ไอ้เปิ้ลปะทองด้วย
อ๋อนี่อ่ะ
เออเปิ้ลเปิ้ลปะทองด้วย
เขาเขาเข้ากล้องเขาเข้าแล้วแต่เมื่อกี้เห็นไหม
เข้ามาแล้วใช่ไหม
เขาเขาเห็นไม่ได้
ฝากไว้ด้วยฝากเปิ้ลปะทองด้วยกับช่องเอ่อ
<coughs> ช่องบอยซัง
บอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มอ่ะโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับ
ใช่ บอยอ่าใช่นั่นแหละอ่ะ
กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้น้องๆด้วยมีสิ่งดีมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแต่วันนี้เป็นงานของ
ก็ไปถ่ายมาหมดแล้วพวกที่ถั่วลงถั่วแระอะไรก็ถ่ายมาเต็มที่หมดแล้ว
ศิลปินตลก นะนะครับเราฝากไว้ด้วยกันติดตามชมกันไว้มีสนุกสุดเดี๋ยวจะไปงานของอาฉีด้วย
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวเรา
ต้องแสดงความยินดีเสียใจ กับอาฉีด้วยนะ
นะอยู่ๆแกก็ปึ๊บปั๊บอะนะ
นะครับ เรียกรุ่นแรกๆเหมือนกันรุ่นแรกๆเหมือนกัน
เนาะ หมู่มวลสมาชิก
ครับ ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะ
ของศิลปินตลกนะ
บอยซังด้วย
ข้าวบิ๊กเข่งนะทุกคนอยู่ซอยวัดไร่ขิงนั่นแหละ
ครับ
อืมใครไม่รู้จักวัดไร่ขิงก็ไม่รู้จะว่าไงนะ
search ไปดิ search ไป Google Map ได้ Google Map
มันจะขึ้นเลยฮะ
คนท้องฟรีนะ คนท้องกินฟรีคนแก่ฟรีพิการฟรี
นี่ไง เขาเรียกว่าคนใจบุญ
เออแบ่งแบ่งแบ่งปัน
ได้ได้ได้ ทีมงานถ่ายทอดสดอะไรเยอะแยะเลย
ติ่งวิดีโอ
ใช่พี่ติ่งวิดีโอเมื่อกี้ก็ ดูบรรยากาศแล้ว ดารานะ
จะมีบอกวัดอ่างแก้ว
บอยสวัสดีพี่
พิกัดบอก วัดอ่างแก้ว
ก็มาแยกย้ายกันนะนั่งกระจัดกระจายกันไป
ยังยังยังกินข้าวกันก่อน
อ๋อ
กินข้าวก่อน
เห็นบอกว่าจะกลับก่อนนี่เห็นบอก
จะมาหิวอยู่
<laughs> บอกมาหลายวันแล้วอยากกลับแล้วบอก
โอ้อยากกลับตั้งนานแล้วล่ะแต่อยู่ให้มันจบงานให้มันจบงานก่อน
เออบอกว่า ยังไม่ถึงตอนช่วงจับฉลากจะขอกลับก่อนว่างั้นใช่ไหม
ได้ได้ได้เออบ้าเหรอ เออนะฮะ
อันนี้ไม่ธรรมดานะทุกคนเนี่ย
เนี่ย
เจ้าของวงดนตรีนะ
เนี่ย
ระวงย้อนยุค
ตายในรถเนี่ย
หมูยิ้มสยาม
ใช่ ช่วยไม่ทันตายในรถ
พี่ชม
ตายในรถ
อันนี้ก็คุยกันสัพเพเหระนะเพราะว่า ศิลปินตลกก็ประมาณนี้แหละทุกคน เวทีบรรยากาศนะครับ